ห่างสองเมตรครับสองเมตรครับ แตงกิ้วคนเดียวเอาอยู่ครับไม่ต้องห่วง
เอาอยู่ครับเนี่ยดูสีเขียวครับ ค่อยๆมาครับค่อยๆมาครับสีเขียว ว่าไงครับหมดแรงหรือเปล่า หมดแรงหรือเปล่า ยังมองไม่ออกครับใช่ไหมครับผู้กล้องครับ
เอ่อน่าจะ สักสองชั่วโมงอะฮะคู่นี้
ครับผม
ดึงไปดึงกลับฮะ
อาบน้ำกินข้าวก่อนได้เลย
อ่าดึงไปดึงกลับได้ เขียวดีเขียวดีเขียวดีออกแรงอีกครูโบบอกเร็วลูกเร็วลูก ดีแล้วลูกอ่าสู้เขาลูกอ่า สองกล่องลูกอ่าวันนี้สองกล่องแล้วครับ ได้แน่ๆฮะ อย่างฮะอย่างฮะกรรมการจะเดินเข้ามา อย่างฮะ อีกนิดหนึ่งครับอีกนิดหนึ่งฮะออกแรงหน่อยครับ อ่า ดูด้วยฮะดูด้วยฮะ
โอ้ยต้มต้มเอาคืนนะเนี่ยต้มเอาคืนนะเนี่ยเอาเอาเอาล้มล้มอย่างนี้
อ้าวเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยไหม กรรมการเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งข้ามเส้นข้ามเส้นแล้
โอ้เรียบร้อย
วนะครับ
สีส้มอยู่ต่อเลยครับสีส้ม
เข้าแล้ว
สีส้มอยู่ต่อเลยครับสีส้ม
อ่า